โอเคครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมmane9นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Free Fire นะครับผม แล้วเราก็จะมาเล่นกิจกรรมใหม่นะครับผม โอเคเขาเพิ่งเอามาเข้ามาใหม่ๆร้อนๆ <laughs> ล้อเล่นโดนแล้วมั้ง โอเคมันก็คืออันนี้นะครับเดี๋ยวหาดูก่อน เอามันอยู่อันไหนอะ อันนี้นะครับผม มาเราก็จะมาเล่นกันนะครับผมมีอยู่200กว่าเพชรนะครับผม เราก็จะมาดูนะครับว่าเราจะดวงดีได้อะไรนะครับผม นี่ครับผมก็จะแลกเนี่ยผมก็มีอยู่ประมาณ600แล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมาสุ่มนะครับ ไปเราก็จะมาสุ่มกันเลยนะครับ ไป ว่าเราจะสุ่ม ได้ไหมนะครับผม ก็สุ่มไปเลย29เพชรไป10นะครับโอเค29เพชรไปโอเค7แล้ว โอ้โห10มา ไปโอ้โห100มา อู้10มา อุ้ย10มาดิ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโชคดีว่ะไอ้เหี้ยได้เสย เฮ้ยได้ชุด เฮ้ยเฮ้ย ของจริงว่ะ โอเคเราได้ชุดแล้วนะครับผม หาแลกอะไรเล่นดีวะ <laughs> เราได้ชุดแล้ว ขอเป็นเอาท่าเต้นหรือเปล่าวะ ไม่ดีกว่าท่าเต้น มีอยู่ถ้าเราเอาท่าเต้นไปเรามีอยู่300 เราก็ซื้อได้อันนี้กี่ใบวะ กู6ใบใช่เปล่า6ใบโอเค ซื้อท่าเต้นไปก็แล้วกัน เนาะ ผมมีกระเป๋าแล้วซื้อท่าเต้นไปแล้วกันผมไม่มีท่าเต้นโอเค อันนี้ก็แลกไปครับแลกไป แลกไป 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 ไม่รู้ว่ามันได้กี่อันนะ เดี๋ยวค่อยไปดูเอา เอาไม่ได้แล้ว เอาไหนดี โอเคเบิดแล้ว เอา skin ไปก็แล้วกัน อ่ะ โอเค ไป โอ้โคตรโชคดีอ่ะ มาเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่า มาเราก็จะมาสวมใส่กันเลยนะครับ ว่าชุดมันจะเท่ขนาดไหนนะ เอาอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้ตรงนี้ไง สุดยอดไปเลย ใส่ไปเลยครับ พี่น้อง <laughs> สุดยอดว่ะ ไม่มีใครสุดยอดกว่าผมแล้ว ได้6ใบนะครับ มาเราก็จะมาสุ่ม เฮ้ย อันนี้เอาไว้ทำคลิป EP ที่2ก็แล้วกัน EP แรกก็คืออันนี้นะ <laughs> โอเค เราก็ได้ชุดมาแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสุ่มไอ้ตู้นี้ก็แล้วกันนะ อะไรวะตู้ไหนอ่ะ โอเค ตู้นี้ตู้ปืนเนี่ย ตู้ปืนเดี๋ยวผมมีอยู่6ใบพอดีอ่ะ เดี๋ยวผมมาสุ่มนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะครับผม
Yeah. <laughs> MD, JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, Joe. And if you